ใส่มาใส่สีผักได้แม่เลยนะ แม่เอ้ย
ปลาบ่อโลร้อยซาว
ร้อยซาวต่อโลพี่น้องปลาค่อ
เอามาเสียหายแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นยังครับพ่อค้าครับอันนี้ หมกปลาแก้วเนาะ ปิ้งไก่หมกปลา ปิ้งสิ้นแห้งพี่น้อง อาหารเช้าในตลาดนัดไทยลาว ธาตุพนมครับ ร้านขายอาหารเมนูกินสุกกับลาบก้อยก็มีครับ ตอนเช้าขายดีขนาดเลย สวัสดียามเช้าครับผมแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวตลาดนัดไทยลาวริมโขงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมมีทุกเช้าวันจันทร์แล้วก็เช้าวันพฤหัสบดีครับช่วงนี้ปลาสูบหนองสระหลายแห่งครับปลาค่อมีตัวบักใหญ่พี่น้อง
บ่งามแท้ตัวนี้นะ บ่บ่งาม
หกโมงเช้าครับประจำเลาะเที่ยวหากินอาหารธรรมชาติที่ริมโขงอำเภอธาตุพนมครับ เมนูปลาค่อใหญ่พี่น้อง เต็มกระตาเลยหลายแห่งครับ
พอแล้ว
ร้อยห้าสิบจ้า
ครับปลาค่อพี่น้อง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลครับ
รู้ตัวนี้นะยาย
เผากินแซ่บๆพี่น้อง
ร้อยห้าสิบ
ครับ ครับผมปลาสูบหนองนี่เนาะ ตัวใหญ่หลาย แมงกิโลยังมีขายอยู่เนาะแม่ค้าเนาะ
เออ มีเท่านั้นแหละที่รอได้หน่อย
ครับ อันนี้ข้าวยังคือเป็นจังซี่นะ
ข้าวไก่น้อยข้าวภาคเหนือ
ข้าวไก่น้อยเนาะ
เออ อันนี้ข้าวกล้อง
ข้าวไก่น้อยข้าวกล้องปลาพี่น้อง
ข้าวกล้องข้าวเหนียว
แมงกิโลครับ
สองโลเต็มบะ
เหลือกแล้วพี่น้องปลาค่อหลายขนาดเลย มีตัวงามครับพี่น้องปลาค่อของนะครับ
ปลาเด้อค่ะเด้อ เด้อ โลแปดสิบอันนี้นะ
อันนี้ก็แปดสิบบาทต่อโลนี่วะ
อันนี้นี่โลแปดสิบพวกนี้นั่น
อ่าผมโลนึงครับตัวนี้นะ
โลหนึ่งบ่ค่ะ
ครับปลาค่อนี่โลนึง
ทงยางมาเลยสัตว์ ทงยาง
อย่างอย่างอันยังหา
เออทงยางมาใส่กับเจ้านี่ใช่ไหม
ปลาเหลือกละคนหลายแหงพี่น้อง อากาศเย็นครับที่ริมโขงธาตุพนมครับ
สิบ
แปดสิบบาทต่อโล
บาทแม่ ผู้ดีกินผู้ดีปิ้งผู้ดี
บัวน้อยแหละ
พอดีปิ้งคักเนาะ
ย่างผู้ดี
พอดีย่าง
พอดีคักเลยโลละแปดสิบบาทพี่น้องครับ
ผู้ดีปิ้งกลม เออผู้ดีปิ้งกลมมันนี่นะ
อ่ะคิดเบิ่งก่อนบ่พอจะ
พอจีคืนนี้สามนี่แหละคนแท้จามหัวมันแล้วก็
ครับ อย่าหลายบุคักเนาะ
ง่ายแล้วก็โอ้โอ้
เออ เราหูจักกับข่อยอยู่
เอาละครับเมนูแซ่บครับเมนูปลาค่อสูบหนองสระครับโลละแปดสิบบาทครับ
แปดสิบจ้า
แปดสิบ ตอนที่น้ำติดกับประเทศละปลานะแม่เอ้ย
ปลาค่อปลาเค็งปลารสปลาดุกครับหลายแห้งครับพี่น้อง ปลาเป็นตัวงามครับ คักหลายพี่น้อง
อันนี้สาม
ร้านขายหนูนาครับร้านนี้ หนูนาหนูพุกครับ แล้วก็จะมีหอยจูบหอยขมพี่น้อง ผักดางขมผักสะแงงครับ แล้วก็มีเขียดน้อยเขียดทราย โอ้กบตัวใหญ่ไหมนี่ ปลารสครับโตจะบาทไหมค้าปลารสนะ
สองร้อยจ้า
ตัวละร้อยเนาะปลารสพี่น้อง งามหลายปลา ปลาสูบน้องพี่น้องเต็มตลาดเลยมื้อนี้นะ เป็นกะละมังเลยครับทั้งปลาดุกปลาข้อครับร้านนี้ ปลาเค็งครับ ปลาดุกโลจะบาทครับแม่ค้าครับ ร้อยสามสิบบาทต่อโลพี่น้องหลายแห้งครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงการสูบหนองสระพี่น้องปลาข้อปลาเค็งหลายแห้งครับ เป็นบรรยากาศคักหลายพี่น้องเลย มากระบก ไข่มดแดงครับพี่น้องมดแดงกิโลมีขายอยู่ตอนนี้นะ เราก็ต่อครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศยามเช้าครับผมแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวหากินของป่าของแซ่บหาธรรมชาติ จากแขวงคำม่วนครับมาขายที่ริมโขงอำเภอธาตุพนมและขายปลาเด็กแซ่บพี่น้องกินหอมๆเนาะแม่ค้าเนาะ
ปลาแดกสดจ้า
ปลาเด็กปลายังแม่ค้านี่นะ
ปลาข้าวของปลาขาวจ้าปลา
ปลาขาวปลากระเดินเนาะ
จ้า มีสุปลา
ครับ ผักกาดกับหนูนาผักสะแงงธรรมชาติร้านนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับวันนี้อากาศหนาวเย็นครับที่ริมโขงอำเภอธาตุพนมครับ ท้องฟ้าอากาศงามๆพี่น้องวันนี้นะน้ำโขงก็เริ่มลดลงเรื่อยๆเลยครับ ทางน้ำโขงก็ตอนนี้มีหาดเลยพี่น้อง หาดทางน้ำโขงอำเภอธาตุพนมครับ ท้องฟ้าวันนี้สวยงามหลาย
บ่อยากขึ้นเอาไปวาง
ร้านขายปลาแห้งซีนแห้งครับร้านนี้ อันนี้ผักดังขมมาเนาะครับ ขายจานเท่าไหร่ครับอันนี้นะ
จานละเศร้าบาท
เอาจานหนึ่งครับแม่ค้าเอาให้แน่ครับผักด่างขมพี่น้อง เก็บใส่ปลาคอแซ่บเลยพี่น้อง
ให้ไก่คนเดียว
ครับนี่เด้อเงินเด้อ
ซื้อให้เด้อ
ขอบคุณครับ ผักงามเนาะแม่ค้าเนาะผักขนาดเลยนี่ <laughs> โอ้พี่น้องร้านขายห้างผึ้งครับน้ำผึ้งนะนี่ อันนี้เม็ดมะแขวนครับมีขายที่ริมโขงธาตุพนมด้วยครับใครที่มากินมะแขวนครับ ตำใส่เจียวหอมๆได้นี่ ผักสลัดต้นหอมผักชีมะแตงครับร้านนี้ครับ สาวลาวขายผักสะแงงพี่น้อง ผักยังไม่ค้าเหลืองๆนี่เห็นนะนี่
ผักขยา
ผักขะยาวะโอ้ ดอกมันสีเหลืองเนาะ เบิ่งบรรยากาศคนหลายๆครับพี่น้อง โอ้ร้านขายปลาครับ ปลาแก้วปลายอนปลาตองใหญ่ครับร้านนี้
ปลาย้อนค่ะกองละแปดสิบค่ะ
ครับ แปดสิบบาทต่อกองครับปลายอนครับพี่น้อง
อันนี้บอซ่าบาทค่ะ เอาจากกองละสามกองห้าสิบ ร้อยหนึ่งเนาะ เอากองเดียว กองเดียวก็ค่ะ
ผักสดครับมะเขือ ผักบงต้นหอมผักชีครับ มะเขือ มันแก้วครับร้านนี้ ผักกาดมะนาว แล้วก็มีเกาลัดครับ
เท่าใดนี่ เออ
ครับปลาซิวแก้วพี่น้อง กองละซาวบาทปลาตองเจ้าบาทมันคาขายนะนี่ ปลาตองนะนี่ ร้อยซาวเนาะ ปลาลักกล้วยมีขายเลยเนาะ กันละห้าสิบบาทพี่น้องปลาลักกล้วยนะ ครับ
ผสมบ่หรือว่าเอาแบบ ตัวน้อย
ปูแดงครับ
อย่างละครึ่งเนาะ
ผักด่างขมครับพี่น้อง
กองละร้อยรู้ทันอยู่เอาก้อนนี้
ไข่มดแดงปลาเสื่อมปลารส
งามๆเลยแม่เอ้ย งามงาม
ปลาแห้งครับ กินปลาแซ่บๆครับพี่น้องทอดกรอบกินคักขนาดเลย ร้านขายน้องครับอันนี้ครับ
น้องควายจ้าโลละสามร้อยห้าสิบจ้า
น้องควายเต็มกะละมังเลยโลสามห้าศูนย์บาทต่อโลพี่น้อง
สวยๆเลยจ้า
เจ้าศูนย์ครับเท่าไหร่เนาะ
จ้าหลายน้องไอ้
ครับ
ไข่สาสวยๆเลยจ้าน้อง
คุณน้องงัวเนาะ
มาแล้วหายมันหนาวมาหายทำเด้อ โอ้ยสมาสามร้อยกว่าบาท
นี่จะเป็นร้านขายเมนูปลาน้ำโขงครับปลาโจกกับปลาปากใหญ่ทางซ้ายมือพี่น้องคักหลายปลาร้านนี้ครับ ปิ้งกินแซ่บๆนะปิ้งแบบตัวใหญ่เลยนะครับพี่น้องสะผ้าครึ่งแล้วก็ปิ้งนะ โอ้พี่น้องปลาคักหลายครับพี่น้องบรรยากาศ ปลาโจกเขียวครับข้างหน้านะ ปลาสกางใหญ่ครับ
ตอนแรกเราไปซื้อขนาดอยู่คุณบำรุง
ต้องขึ้นไปใหม่บ่วางแล้วเนาะ
ปลาหรือไม่ปลาเอิญครับพี่น้อง อู้หอย
เออครึ่งโลเดี๋ยวสามสิบบาทแม่
เป็นกระสอบเลยครับหอยครัว อันนี้ก็จะเป็นร้านขายทั้งเห็ดบดทั้ง หวายธรรมชาติจากลาวครับทางซ้ายมือครับพี่น้อง แกงหวายใส่เห็ดบดใส่ไข่มดแดงแล้วก็ไปหาพวก ไก่บ้านใส่แกงกินแซ่บพี่น้อง
คอยแห้งอยากขาย
ราคาหัวเผือกครับร้านนี้ครับ
แต่ข่อยหา
ใครที่หาเผือกไปกินหรือไปขายต่อมาหาซื้อเลยครับที่ตลาดนัดไทยลาวริมโขงธาตุพนมตอนนี้มีเต็มเลยครับ เป็นกระสอบกระสอบเลยครับทั้งเห็ดบดทั้งเผือกทั้งมันครับหลายแห้งครับ
โลจักบาทเลยนะ โลละเศร้าบาท
อู้
เศร้าห้า
เผือกพี่น้องโลละสามบาทครับเป็นกองเลยหลายขนาด
อืม อันนี้เศร้าบาท อันนั้นละเศร้า
ปลาขาวหอยขัว ปลาดุกปลาเค็งครับปลาข้อ
ไปเอาปลาขาวนี่มา
ร้านขายหนูนาหนูพุกับร้านนี้ครับ อันนี้ขายตัวนะครับเป็นค้าปะหนูนะ
สะอัน อันนี้ตัวละเอาอันนี้ตัวละแปดสิบอันนี้กองกองละห้าสิบจ้ะ
อ๋อ อ๋อโดย
เอาบ่จ้า เอาบ่ เอาไหม
เอาหนูไหมวะ <laughs> นี่คือบรรยากาศอาหารธรรมชาติที่ริมโขงธาตุพนมครับพี่น้องโซนขายหนูครับตรงนี้หนูกำลังแซ่บเลยครับมันนะ
ห้าสิบบาทจ้ะ
โลละห้าสิบบาทครับพี่น้องหนูนะ
เออพอได้จังมาเอาก็ได้เออเออเออ
ลายแห้งครับ เห็ดบดซอยหอยขัว พี่น้องลายแห้งครับแล้วก็มีผักดังโขกหมักถั่วครับ ไข่มดแดงแล้วก็มีเขียดพริกครับพี่น้อง
ปลากระเดิดนะจ้า ปลากระเดิดจ้า
ครับปลากระเดิดก็มีขายพี่น้อง
เพิ่นลงไปนะเพิ่น
ครับ
ปลากระเดิดจ้า
<laughs>
ลาว
ใครที่มักเลาะเที่ยวกินอาหารธรรมชาติก็มาเลาะในกันนะครับที่ตลาดนัดไทยลาวริมโขงธาตุพนมครับ วันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสบดีส่วนเช้าพี่น้องของป่านี่โคตรหลายเลยครับ ช่วงนี้หนูพุกหนูนาลายแห้งพี่น้อง
หนูนาจ้า หนูนาจ้า ได้ได้ มันใหม่อยู่บ่ ใหม่ๆเลยนะ โลแม่อันเก่านี่แม่จกแม่ยังเลยแม่
โน่นยังไม่ค้านี่นะ อ๋อดู กับปูนาครับ
กองละเก้าบาทแม่
บรรยากาศสุดยอดเลยครับพี่น้องของป่าของแซ่บอาหารธรรมชาติหลากหลายเลยครับ
สามกองนะห้าสิบ ปูนาไม่ละเก้าบาทปูนาน่ะ
วันละสามบาทพี่น้องกับปูนา ไข่มดแดงไข่ปลายมันครับมะขามป้อมก็มีน้องควายครับ
น้องไหนเด้อจ้า น้องเด้อจ้า
น้องยังครับน้องควายวันนี้เนาะ
น้องงัวจ้า
น้องงัว
ตัวนี้น้องควายจ้าเมือง
โดย จะเป็นบริเวณด้านหน้าจุดผ่อนปลนอำเภอธาตุพนมครับพี่น้อง จุดที่เพิ่นให้พ่อค้าชาวลาวข้ามมาขายของที่ฝั่งโขงธาตุพนมครับเพิ่นเปิดให้ชาวลาวมาขายในทุกเช้าวันจันทร์แล้วก็เช้าวันพฤหัสบดีครับพี่น้องอันนี้จะเป็นร้านขายเมนูข้าวหลามแล้วก็ข้าวต้มหมูพี่น้อง อาหารแซ่บริมโขงธาตุพนมครับนี่ก็จะเป็นผักครับพี่น้องผักกระเดาลวกแล้วนะหอยเดือครับร้านนี้ครับตั๊กแตนสดเลยครับพี่น้องร้านนี้นะกระปูแดงครับโลที่บ้านไหมค้ากระปูแดงนะ
ปูแดงนะขายละโลนเป็นสิบบาท
ครับ อ๋อโดยปูแดงหอยคัวครับไข่ลูกครับห้าฟองยี่สิบบาทครับเจ็ดแปดโมงนี่คนยังหลายให้เก่าอยู่ครับอากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่น้องร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงครับร้านนี้ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนกับสี่สิบห้าสิบบาทร้านขายเมนูปิ้งย่างอาหารอีสานครับพี่น้องปิ้งไก่ปิ้งปลาปิ้งไส้กรอกปิ้งส้มหมูครับหาแนวไปกินกับกาแฟกันพี่น้อง
ขายชุดละยี่สิบจ้ะ
ไหมครับอันนี้ขายจะได้ครับอันนี้นานี่เอาสองอันครับสามบาทพี่น้องอันนี้ยังก็เออมันยังก็ข้าวเหนียวปิ้งเอาสองอันได้ไหมครับเนี่ย
มันร้อยหน่อไม้บ่จ้า
พี่น้องคนยังหลายบรรยากาศครับ
ใช่จ้าร้อยห้าร้อยร้อยแปดสิบครับร้อยห้าสิบครับไอ้
บรรยากาศช่วงนี้ที่ตลาดนัดไทยลาวริมโขงธาตุพนมนี้ปลาสุดหนองซาดหลายให้ในชอบปลาคอพี่น้องครับได้ปลาคอน้อยไปแกงใส่ผักดางขมแซ่บๆที่บ้านริมน้ำแม่โขงออนทัวร์ครับแต่ที่มากินอาหารป่าธรรมชาติอาหารตามฤดูกาลก็มาเลาะอะไรกันได้ครับที่ริมโขงอำเภอธาตุพนมมีทุกเช้าวันจันทร์และก็เช้าวันพฤหัสบดีครับของป่าของแซ่บเต็มริมโขงธาตุพนมเลยพี่น้อง